ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจออนไลน์อยู่กำลังสนใจในแพลตฟอร์ม TikTok ว่าจะทำยังไงจะไปขาย TikTok ได้เริ่มเห็นคนที่ปัง ๆ หลาย ๆ คนประสบความสำเร็จในนั้น แต่ความยากก็คือคุณไม่รู้คุณจะไปทำ Content ในนั้นได้ยังไง แต่ผมจะบอกข่าวดีให้ว่าจริง ๆ แล้วการทำ Content ใน TikTok เป็นแค่การปรับเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วใน Facebook หรือ ไอ จี ไปลง TikTok อย่าคิดว่าตัวเองจะต้องออกกล้องหลาย ๆ ช่องโผล่แต่มือมาแต่เสียง แต่ก็ปังแล้วขายของได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นวันนี้ผมกำลังเปิดคอร์ส TikTok Marketing for Online Seller เพื่อเฉพาะสำหรับคนทำ online สอนทั้งการทำยังไงให้ฐานแฟนเข้ามาแล้วเป็นลูกค้าไปขายสินค้าต่อ วาง Personal Branding ยังไงให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาตรงกลุ่ม มีกำลังซื้อสินค้าคุณ หรือทำยังไงให้ Content ขายได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย บาท เริ่มเรียนกันวันที่ ห้าถึงสิบ เมษายนนี้ผ่านไลฟ์สดใน Facebook กลุ่มปิดสามารถดูย้อนหลังได้ตลอด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย เหลือเวลาสมัครในราคาพิเศษอีกไม่ถึง เจ็ด วันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สมัครได้เลย พบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ